ขอกราบสวัสดีชาว Seal Online ทุกท่านนะครับ มาอยู่กับพวกเราอีกเช่นเคย MEETNIGHT คลิปนี้เราก็จะมาอยู่กับสายอาชีพเรเน่จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย ก่อนอื่นเลยเรเน่จะเป็นสายที่เก่งในเรื่องของการ PK เพราะมี skill ลดสถานะที่สูงมาก และพิษที่ซ้อนทับกันได้ มีค่าป้องกันกับเลือดที่สูง ส่วนจุดด้อยนั้นจะเป็นเรื่องของ damage ก็จะมี damage ที่ระดับกลางๆ สามารถใช้ลงดันได้ เหมาะกับการเป็นแนวหน้าของปาร์ตี้ครับ มาในเรื่องของ status เรเน่นั้นเป็นแนวหน้า ถ้าจะฟาร์มก็เน้น damage ไปเลย หรือถ้าจะ PK และลงดันก็ต้องลง VIT เพื่อที่จะได้เลือดและค่าป้องกัน ส่วน damage นั้นก็หาจากจูนและ arcane ครับ arcane ในสายเรเน่ก็จะเป็นในรูปแบบ PK ก็จะมีสีแดง damage เปอร์โจม สีส้มวิ่งกับเปอร์รับ สีเหลือง damage และเลือด สุดท้ายสีเขียวเป็น damage ล้วนครับ skill ตัวนี้จะเป็นสาย PK คลาส1ก็จะอัพแถวที่ 1 ทั้งหมด ส่วนถ้าคนที่เลเวลหรือฟาร์มอยู่ ก็อัพ skill แถวที่ 2 ก็ได้ครับ แล้วค่อยรี ความพิเศษของ skill เรเน่จะต่างจากอาชีพอื่น เพราะเราจะต้องจับคู่ skill เพื่อเล่นระหว่างคลาส1และคลาส2เพื่อให้เกิด combo และเอฟเฟกของ skill นั่นเองครับ ตัวอย่างการเรียง skill ของผมก็จะจับคู่เป็น skill คลาส1สลับกับคลาส2สังเกตว่าเมื่อเราใช้ skill แต่คลาส1จะไม่ค่อยมีผลอะไรนอกจากติดพิษของ skill แต่เมื่อผมใช้คลาส2แล้วใช้คลาส1ก็จะมีผลลดเกราะของ skill คลาส1ที่ทับซ้อนอยู่ คู่ถัดมาก็จะเป็นสถานะพิษ skill คลาสแรกก็จะไม่ค่อยเห็นผล พอจับคู่กับ skill คลาส2ก็จะมีสถานะพิษนะครับ ถัดมาจะเป็น skill คู่ของคลาส2เมื่อเราใช้ skill โจมเดี่ยวไปแล้ว damage จะอยู่ที่ 4 ล้าน แต่พอเราใช้ skill สาบก่อน แล้วใช้โจมอีกที damage ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ และเมื่อสถานะพิษยังอยู่ เราก็สามารถ spam skill ได้เรื่อยๆเลย และสุดท้ายคือการจับคู่ skill เพื่อลด damage การลด damage ของคู่ skill นี้ คือลดซ้อนทับกันเหมือนเดิม แต่จะลดเยอะมากๆเลยครับ การ PK ก็เหมือนเดิมเลยครับ ค่า damage หักล้างกับค่าเกราะ แต่ skill ที่ใช้ก็จะใช้ลดเกราะ ลด damage และสาบครับ ส่วนการที่จะฆ่าอีกฝั่งหนึ่งนั้น เราต้องลดเกราะก่อน ให้ใช้ลดเกราะเป็นคู่ skill ถ้าลดอันเดียวมันจะไม่แรงนะครับ สังเกตว่าถ้าผมใช้ skill ลดอันเดียวจะอยู่ที่ 2,000 เมื่อผมใช้คู่ skill damage เผาก็จะอยู่ที่หลักหมื่นเลยครับ ส่วนความแรง skill นั้นขึ้นอยู่กับ damage ที่เรามี เดโมใส่เซต275 พอโดนลดเกราะและตัวผมกินยากระต่ายเพิ่ม damage hit ก็จะแรงขึ้นครับ คู่ skill ลดโจมตีคู่นี้จะลดเยอะมากครับ เดโมที่มีโจมตีอยู่ 14,000 สังเกตว่าเดโมจะ skill เข้าผมทีละ 20,000 แต่พอผมลดโจมตี โจมตีเดโมจะอยู่ที่ 1,400 ผลก็คือตีเราไม่เข้า เพราะค่าเกราะเราเยอะกว่าค่าโจมตีของเดโมนั่นเองครับ เรื่องการบอดนั้น ตัวนี้ผมก็จะใช้เป็น skill หมู่คลาส2 2 ช่อง และคลาส1 1 ช่องครับ แต่ตัวนี้ผมได้รีเป็น skill เดี่ยวไปหมดแล้ว ส่วนคนที่ฟาร์มอยู่ก็สามารถอัพ skill หมู่คลาส1เพื่อไปเวลก่อนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งเก็บของให้เรียบร้อย แล้วไปตั้งในที่ที่เราจะเวลหรือฟาร์มได้เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรเน่ยังไงก็ช่วยกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ